มากคำนี้ผมจะยัดเข้าไปได้ไหมเนี่ยเพื่อนๆ สวัสดีครับอยู่ในช่องชาตรีกินแซ่บนะครับวันนี้เรามากินแหนมเนืองครั้งแรกนะครับเนาะครับนี่วันนี้มีหลากหลายผักเลยเนาะเหมือนเป็นเมนูที่ลดน้ำหนักได้ด้วยนะ มีอันนี้ครับแตงกวาเนาะเป็นหั่นเป็นกล้วยครับกล้วยดิบนะอันนี้สีมันเริ่มคล้ำแล้วแล้วก็
ก็ซีก
มีนี่ครับ กระเทียมแล้วก็แหนมเนืองครับแล้วก็มี มะม่วงเปรี้ยวครับแล้วก็มีผัก สลัดนะแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยมีผักหลายอย่างเลยเพื่อนๆก็ดูเอาเนาะเยอะมาก นะครับนี่ก็แผ่นเป็นแผ่นปอเปี๊ยะเนาะแล้วก็มาแช่น้ำเลยก่อนกินนะครับ นี่ใครยังไม่เคยทานบ้างครับต้องลองหาดูนะครับเนาะ ผมก็จะมาลองทานพร้อมกันนะครับว่า รสชาติอร่อยหรือเปล่า แล้วก็แช่น้ำไปแป๊บนึงนะครับแต่ตอนนี้อากาศบ้านผมมันหนาวเนาะก็ แช่นานหน่อยแต่จริงๆขึ้นแช่ทีเดียวก็เอาขึ้นได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยว มันก็จะนิ่มแล้ว นี่ครับเนาะมันยังแข็งๆอยู่แต่ว่าเราใส่ผัก ครับ เลือกผักใส่เลยนะเป็นบุฟเฟ่ผักนี้แล้วก็เขามีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มถั่วนะครับใส่กระเทียม1 กลีบ ใส่ชิ้นแหนม2ใส่มะม่วงผมชอบเปรี้ยวๆว่า2ชิ้นครับใส่กล้วยผมกิน2ชิ้นเลย กล้วยดิบนะครับมันเป็นกล้วยดิบ แตงกวาครับ นะครับมันก็จะได้เป็นคำๆอย่างนี้เนาะจริงๆแป้งมันต้องใหญ่กว่านี้นะครับเอาไว้พันนะครับแต่อันนี้เขาให้แป้งมันเล็กนิดเดียวก็ไม่เป็นไรเรากินอย่างนี้แล้วก็เป็นน้ำจิ้มถั่วครับ อร่อยครับแป้งเหนียวนุ่มเนาะแล้วก็น้ำจิ้มคือจะหอมถั่วมากๆครับ สำหรับเมนูนี้น้องๆหนูๆทำทานได้ครับรสชาติไม่เผ็ดเลยครับ มาครับคำที่สองอร่อย ครับ ต้องทำกินหลายๆคนนะเพื่อนถึงจะแซ่บเนาะ คำใหญ่ๆอันนี้แบบไม่มีแป้งนะครับแป้งอยู่นี่ เดี๋ยวเรากินแป้งตาม ใหญ่มากคำนี้ผมจะยัดเข้าไปได้ไหมเนี่ยเพื่อนๆ น้ำจิ้มเขาจะหวานๆนะครับ น้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มอร่อย หวานหอม นะครับ แป้ง2ชั้นแล้วอันนี้นะ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปกินต่อให้หมดนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเมนู แหนมเนืองครั้งแรกของผมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็รสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวหวานครับเนาะมีเค็มมีมันมีครบรสอะรสชาติเพราะว่าเปรี้ยวก็ได้จากมะม่วงเปรี้ยวครับแล้วก็มันนี่ได้จากน้ำจิ้มครับแล้วก็หวานก็ได้จากน้ำจิ้มเป็นถั่วนะน้ำจิ้มถั่วมันก็เลยจะมันๆเนาะแล้วก็ได้เหนียวจากแป้ง ได้กรุบกรอบจากผักกินแล้วก็เฟรชมากๆนะครับ สดชื่นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเมนูสุขภาพนะครับ ลองไปหาทานกันได้นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อติดตามรอชมคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ